แล้วก่อนไก่ไม่ค่อย
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ รายการเที่ยววิถีไทยยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เฮ้ย กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีค่ะ
พี่ไปรอนู่นได้ไหม เล่นอะไรกันบนสะพาน
เข้าสาระกันก่อนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางรถไฟสายมรณะครับ
ค่ะ
นี่เราเปิดรายการกันแบบว่าหวาดเสียวเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่บนทางรถไฟสายมรณะ
ทางรถ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งสะพานแห่งนี้เนี่ยเปิดใช้เมื่อปีไหนนะแอล
2486 ค่ะ
ครับ ซึ่งกองทัพญี่ปุ่นนะครับ ได้เกณฑ์เชลยศึกเนี่ย จากในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมาสร้างทางรถไฟนี้เพื่อจะข้ามไปยังฝั่งพม่าครับ
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะที่นี่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยที่ใครๆก็แวะมาถ่ายรูปมาเช็คอินกัน
ใช่
ใช่ใครมาเมือง
ที่นี่
ใช่แล้ว
กาญก็ต้องแวะมาสะพานมรณะแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่นี่นะครับนอกจากจะเป็นสะพานมีวิวสวยๆยังมีถ้ำกระแซ แล้วก็มีหมู่บ้านที่ขายของอยู่ตรงปลายสะพานด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไป
ใช่ ไปเลย
ไปเลยค่ะ
เดินกันระวังระวังนะ
<laughs>
เย็นมาก
หลังจากที่เราเดินทางตามทางรถไฟสายมรณะมาแล้วนะคะ เราก็มาถึงจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดของตรงนี้
ตรงนี้คือ
แม่น้ำแควน้อยครับ
ใช่ ซึ่งแม่น้ำแควน้อยก็จะอยู่รอบๆเป็นวิว ข้างๆกับสะพานให้เราได้เห็นสวยสวยงาม
คือถ้ามาเที่ยวสะพานมรณะเนี่ย เราก็จะเห็นวิวของแม่น้ำแควน้อยซึ่งน้ำเนี่ยจะอยู่ระดับนี้ทั้งปีนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ประมาณนี้
แต่ว่าน้ำก็เคยขึ้นสูงด้วย
ก่อนมีเขื่อนไงคะ
ใช่
น้ำเขาจะขึ้นค่อนข้างสูง
แล้วหลังจากนี้พี่เบนจะพาไปที่ไหนคะ
เดี๋ยวจะพาไป ถ้ำกระแซอยู่ตรงปลายทางของสะพานมรณะตรงนี้
อืม
อืม
แต่สะพานเส้นนี้
ค่ะ
รู้ไหมว่ามันจะมีรถไฟวิ่งขาขึ้นอ่ะ2เที่ยวขาลง2เที่ยวต่อวันวันธรรมดาถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะจะเพิ่มรอบเป็นขึ้น3ลง3แต่เรื่องเวลาเนี่ยเราสามารถขึ้นที่สถานีเมืองกาญได้ต้องเช็คเวลาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ ก็คือสามารถนั่งจากสถานีเมืองกาญมาลงที่นี่ได้เลย
อืม
ลงมาเที่ยวตรงนี้ได้เลยก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งของการมองวิวแม่น้ำจากบนรถไฟ
อีกบรรยากาศหนึ่ง ครับ
โอ
เดี๋ยวเรา
้
ดื่มด่ำกับวิวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปถ้ำกระแสดีกว่า
สำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ
ระวังนะ
ก็ต้องเดินระวังนิดนึงเพราะว่าอย่ามัวแต่มองวิวเดี๋ยวจะตกร่องหมอนรางรถไฟได้
ใช่ค่ะ ควรใส่รองเท้าที่กระชับนิดนึง
ขนาดเดินระวังยังสะดุดได้เลย
ไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าถ้ำกระแซแล้วค่ะ
ซึ่งถ้ำกระแสเนี่ยครับก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานมรณะเส้นนี้นะครับหลังจากที่เราเดินมาแล้วเนี่ย ก็จะถึงหน้าทางเข้าถ้ำกระแสซึ่งถ้ำกระแสเนี่ยก็จะมีประวัติ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวให้น้องนุ้ยเล่าดีกว่าเพราะว่าเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับเจ้าเนี่ย
ข้างใน
ถนัดเลย
สายบุญ <laughs>
ถนัดน้องนุ้ยเขาเลยครับ ไป
โอเคค่ะเข้าข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันนะครับ
นี่ถึงแล้วเนี่ย ถ้ำอยู่ข้างในประวัติคร่าวๆก็อยู่ตรงนี้
ที่ถ้ำกระแสแห่งนี้นะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยกองทัพญี่ปุ่นได้ไว้เป็นสถานพยาบาลเอาไว้ดูแลเชลยศึกที่มาสร้างทางรถไฟแห่งนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ในพศ 2504 นะคะหลวงพ่อจรูญก็ได้มาปรากฏแล้วก็สร้างพระพุทธรูปนะคะเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้ประชาชนที่นี่มากราบไหว้บูชาค่ะ
ค่ะและที่นี่นะคะรัชกาลที่5นะคะเคยเสด็จประพาสถึง2ครั้งด้วยกันค่ะ
ถ้ำกระแซเนี่ยนะครับเป็นภาษากะเหรี่ยงที่แปลว่างูใหญ่นะครับเพราะว่าถ้ำนี้ก่อนที่จะสร้างเขื่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่แล้วก็ชื้นทำให้เป็นที่อยู่อาศัยของงูเล็กงูใหญ่ต่างๆทำให้คนกะเหรี่ยงที่อยู่แถวนี้ตั้งชื่อว่าถ้ำกระแสครับ
ตอนนี้ไม่มีงูแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ดิเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูงูข้างใน
ไม่มีนะ
และถ้ำนี้ก็เปิดตลอดเนาะให้คนมากราบไหว้บูชาได้เรื่อยๆอยู่ติดกับสะพานเลย
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านกะเหรี่ยง ข้างๆกันดีกว่า จากถ้ำกระแสนะครับเดินมาอีกนิดนึงก็จะเห็นตลาดซึ่งเป็นชาวบ้านเอาของมาขายมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายแล้วมีโปสการ์ดด้วยใช่ไหมอ้ำ
ใช่ครับอ้ำได้มาแล้วโปสการ์ดทางรถไฟสายมรณะครับ
นี่และตรงนี้นะคะที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นหลุมระเบิดนะคะซึ่งเกิดเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะนี่
ใหญ่มาก
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะไปต่อกันตามรอยประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่2นะคะกันที่ช่องเขาขาดค่ะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไป
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
เราต้องปิดไหมเนี่ย
ที่ไหมน่าจะมี
ลองพิสูจน์นะคะ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันหน้าช่องเขาขาดพิพิธภัณฑ์สถานแห่งความทรงจำกันแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะหรือที่ชาวต่างชาตินะคะก็จะเรียกว่า Hellfire Pass Memorial Museum หรือแปลว่าช่องไฟนรกค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะมี2ส่วนด้วยกันค่ะคือพิพิธภัณฑ์ที่ใช้จัดแสดงแล้วก็เส้นทางที่จะเดินลงไปแบบระลึกถึงความทรงจำได้ค่ะ
ได้
ใช่แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นการระลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตตอนที่สร้างทางรถไฟนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างในกันดีกว่า
ครับ
เดินไปเลย
ค่ะและนี่ก็คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการสร้างสะพานของเชลยศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ก็จะเป็นพวกขุดเจาะอะไรต่างๆนานา
แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นแบบจำลองโครงสร้างสะพานไม้นะครับที่ จะทำก่อนที่จะเริ่มลงมือจริง แต่ตรงนี้นี่คือด้านหลังเราก็เป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมพอออกมาก็เป็นเหมือนจุดดูวิวเนาะ
เห็นวิวรอบๆ
แล้วก็จะเห็นทางเดินลงไปที่ช่องเขาขาด
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับ
ใช่ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราจะลงไป จุดเชื่อมต่อต่างๆอะเนาะ
มีแผนที่แบบ
ย่อๆให้ดู
นี้ด้วย ซึ่งก็ดูไม่รู้เรื่อง
แอลไม่เคยรู้เรื่องกับอะไรอยู่แล้ว
หนูงงกับพื้นที่
แอลเดินจากบ้านไปร้านอาหารได้แค่สองอย่าง คือที่เนี่ยถ้าเป็นชาวต่างชาติมาเขาก็จะมีหูฟังให้ใส่เพื่อที่จะฟังตามจุดต่างๆด้วยนะ
อ๋อ
อ๋อ
มีการบรรยายให้ฟังรู้
ใช่
ที่เขาบอกมีเลขบอกว่า
เนี่ย
เลขอะไร
อืม ทางจากพิพิธภัณฑ์น่ะลงไปที่ช่องเขาขาดที่ดูในแผนที่อ่ะใช้
ค่ะ
ระยะทางประมาณ300 เมตร
ครับ
300 เมตร
แต่มีการเตือนมาว่า ถ้าจะเดินลงมาเส้นทางเนี้ยยังไงก็ต้องพกน้ำมาเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแห้งมันจะทำให้หิวน้ำได้ง่าย
อืม
เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน
พี่เพนคะทำไมตลอดทางมีเหมือนแบบไม้หมอนรถไฟเนี่ยเต็มเลย
อ๋อ คือเส้นทางตรงนี้นะที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเห็นตรงๆเนี้ยมันเคยเป็นทางรถไฟเก่ามาก่อน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็แต่ว่าสภาพของรางแล้วก็เหล็กเนี่ยมันก็
อ๋อ
หายสาบสูญไปตามกาลเวลาเพราะเรื่องมันก็หลายสิบปีแล้วเนาะ
นานนะ
แต่ก็ยังทิ้งเป็นอนุสรณ์
สงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ทิ้งเป็นอนุสรณ์ให้เราเห็นตลอดทาง โอ้นี่อีกสักพักเราก็ถึงแล้วไอ้ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คช่องเขาขาด
เฮ้ยนี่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 
ฮะ
คือ
โอ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงและนี่คือสิ่งที่ไม่
เฮ้ย
ระวังระวังและนี่ก็คือสิ่งที่
อยากรู้
ไม่หายไปจากกาลเวลา
หมุดรถไฟ
อุ้ยเขาล็อกไว้เลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาจัดแสดงโชว์ไว้ให้เรา
เขาจัดแสดงไว้
อ๋อให้รู้ว่ายังมีอย่างนี้อยู่
เห็นว่า ใช่
ครับ
นี่เหลือแค่นี้
ใช่ถ้าไม่ยึดไว้ก็จะหายไปตามกาลเวลา
ไหนขอถ่ายรูป
อ๋อ
ค่ะและบริเวณนี้นะคะก็จะมีดอกป๊อปปี้หรือสัญลักษณ์อะไรที่เกี่ยวกับดอกป๊อปปี้เพื่อ มาแสดงความอาลัยซึ่งมาจากพวกญาติๆของเชลยศึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาวางแสดงความอาลัยที่นี่
ตรงนี้นะคะก็คือช่องเขาขาดค่ะ
แต่ว่าที่ชาวต่างชาติเขาจะจำได้อีกชื่อหนึ่งว่าช่องไฟนรกใช่ไหม
ทำไมนะครับ
ทำไมคะ
คือตรงเนี้ยตอนช่วงที่สมัยทำทางรถไฟอ่ะ1 วัน 24 ชั่วโมงทำทั้งวันทั้งคืนเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนอ่ะเขาก็จะจุดคบไฟอ่ะเป็นแสง
อืม
อืม
ให้พวก
คือตลอดทาง
เชลยศึกในการทำงาน
ก็จะเห็นเป็นไฟ
ใช่ก็จะเห็นเป็นไฟแล้วก็จะได้ยินเสียงการตอกหินการทุบหิน
อ๋อ
การระเบิดหิน ก็เลยเขาเลยเรียกว่าช่องไฟนรก
ช่องไฟนรก
ใช่
ครับ แล้วบริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นจุดรำลึกจุดสุดท้ายนะครับบริเวณช่องเขาขาดครับซึ่งเส้นทางเดินเท้าเนี่ยยังสามารถเดินต่อไปได้อีกครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่พุน้ำร้อนหินดาดครับ
ใช่และนี่นะครับพอเดินมาถึงสุดทางเนี่ยใครอยากรู้ประวัติของอนุสรณ์ทางรถไฟสายมรณะเนี่ยก็มายืนอ่านตรงนี้ได้
ก็จะมีให้อ่านด้วย ครับ
แต่เดี๋ยวเราต้องไปน้ำร้อนต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปเลย
ไป วันนี้เราร้อนแล้วเราก็จะร้อนให้สุด
หลังจากที่เราเดินศึกษาประวัติศาสตร์กันมาที่ช่องเขาขาดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พุน้ำร้อนหินดาดครับ ซึ่งห่างจากช่องเขาขาดประมาณ 42 กิโลเมตรครับ
ค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิค่ะ
ที่นี่นะคะได้ถูกค้นพบนะคะในประวัติบอกว่าค้นพบโดยทหารญี่ปุ่น ซึ่งเขาได้นำเชลยศึกนะคะมาสร้างทางรถไฟตรงนี้
สร้าง ใช
ใช
เป็น่
่
สายมรณะซึ่งอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะใกล้ๆ
ทางด้านหลัง
ด้านหลังของที่นี่นะคะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
นี่เลย ใช่ค่ะพอจบสงครามโลกครั้งที่สองนะคะที่นี่ก็เริ่มเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาแช่น้ำร้อนกัน
ใช่โดยข้างในเนี่ยมันจะมีตอนเนี้ยมีเป็น3บ่อก็คือเป็นบ่อเก่า2บ่อแล้วก็บ่อใหม่ซึ่งเป็นบ่อเด็กอ่ะเพิ่มขึ้นมาอีกบ่อหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเผื่อจะได้นั่งแช่น้ำร้อน
ใช่ อืม
เมื่อยแล้ว
ผ่อนคลายความเมื่อยล้า
ผ่อนคลาย
โอ
ที่ไป
ไม่
เค
เดินมานะ
ละ
ไปดี
โอเค
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า
กว่า
ก็ที่เนี่ยมันเป็นที่ท่องเที่ยวแบบเชิงสุขภาพด้วย
อืม
ครับ
ใช่ไหมที่เขาเรียกกันสำหรับคนที่ปวดเมื่อยร่างกายปวดแข้งปวดขาจากการเดินเที่ยวเนี่ย
มาคลายกล้าม
ค่ะ
ใช
เนื้อ
่
ใช่รักษาโรคบำบัดโรคก็ได้แล้ว
บางคนไปเที่ยวมาเหนื่อยๆก็มาแช่เนี้ย
ใช่ แล้วที่นี่นะเป็นน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยซึ่งมีน้ำไหลตลอดปีเลย
แบบเราที่เดิน ครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าก่อนที่จะลงไปแช่แนะนำให้ดื่มน้ำก่อนเพราะว่าการแช่จะทำให้เราแบบสูญเสียเหงื่ออะไรอย่างงี้ใช่
เสียเหงื่อ
แต่บ่อนี่เขาก็บอกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะประมาณ 40กว่าองศา
มันมีสามบ่อไงที่เป็นแบบทั้งร้อนมากร้อนปานกลางแล้วก็สำหรับเด็กซึ่งร้อนไม่มาก
40-50 องศา
เดี๋ยวเราไปดู
อย่าง อ้ำต้องลงบ่อร้อนใช่ไหมคะ
ใส
คือแช่น้ำเนี่ยอุณหภูมิมันก็ไม่สูงเท่าไหร่กำลัง
อุณหภูมิก็ ประมาณใช
ๆใช่
อุ่น่ๆ
สบายสบาย
เพราะว่าเขาบอกว่าก่อนจะแช่เนี่ยต้องแช่เท้าแล้วก็ปรับอุณหภูมิร่างกายก่อนครับ
ใช่ คืออุณหภูมิตอนนี้ก็ไม่ต่างกับอากาศข้างนอกเท่าไหร่
สูสีสูสี
ใช่
แต่ก็ทำให้รู้สึกอุ่นสบายเนาะคือมันช่วยผ่อนคลายได้
ใช่
ใช่เขาบอกทำให้อะไรนะเลือดไหลเวียน
ระบบ
ไหลเวียน
ด้วย
ไหลเวียนเลือดดีขึ้น
คลายกล้ามเนื้อด้วย
อื แล้วก็ด้านหลังเราจะเป็น
ทานน้
ลำธารน้ำเย็น ซึ่งถ้าใครไม่อยากแช่น้ำพุร้อนก็สามารถมาที่นี่ได้ ซึ่งแบบมันจะ น้ำไม่ไหลเชี่ยวไปเนาะกำลังดีไม่ลึกด้วย
แล้วรู้ไหมว่าที่เนี่ยคือถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวแล้วมาเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเพราะที่เนี่ยเขามีทั้งห้องอาบน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องเช่าล็อกเกอร์หรือ
ค่ะ
อำนวยความสะดวก
แม้กระทั่ง ชุดสำหรับเปลี่ยนเพื่อลงน้ำ
เป็นการอำนวย
อืม
ำสบายมาก
ความสะดวกครับ
หรือบางคนที่แบบไม่อยากจะลงน้ำแต่เมื่อยข้างบนมีที่นวด
มีที่นวดข้างบนด้วย
อ๋อมีที่นวดด้วย
มีนวดด้วยนวดแผนไทยนอนรอ
ดีจัง
แล้วก็ใครอยากมาแช่ก็มาแช่คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาเที่ยวเต็มที่ที่นี่ นี่บ่อนี้ไม่ถึงใจเลยพี่ขอย้ายบ่อแล้วกันเพราะว่า
ไปก่อนเลยครับน้องขออยู่บ่อนนี้ก่อน
ไม่ประมาณไหนคะ
กำลังสบายครับ
ใช่อันนี้กำลังสบาย
ใช่
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราปรับอุณหภูมิจากบ่อเล็กกันมาแล้วตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่บ่อใหญ่ซึ่งอุณหภูมิ เขาบอกว่าร้อนที่สุด
ร้อนที่สุด
ในนี้แล้วครับ
บอกกลางร้อนที่สุดนะคะเดี๋ยวทุกคนจะนึกว่า
อุ๊ย
ไล่มาทางนู้นแบบเป็นร้อนสุดแล้วก็กลางแล้วก็
ไปแอลมาแล้ว
นั่งด้วยนั่งด้วย
อันนี้
พี่แช่จนบ่อนี้เริ่มเย็นแล้วเนี่ยแอล
ไม่รู้ ใช่แล้วนี่พี่เบนหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
โอ้ยร้อนหนู พี่เบนหนีไปนวดอยู่ข้างบนแล้วค่ะ
อ้าว
เอ่ย
หนีอีกแล้ว
ใส่แว็บ
แช่เมื่อกี้ร้อนมายันหัวเลยครับ <chuckles>
แต่ว่าสบายนะเหมือนแบบเลือดมันไหลเวียน
เมื่อกี้พี่นุ้ยถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าประมาณกี่องศาครับ
ประมาณ30 ถึง 40อะค่ะคือไม่มากไปเนาะกำลังสบาย
ใช่
แหมรอกันนานไหม
อ้าวมาแล้ว
ว่าหายไปไหน
โอ
นวดส้บายไหมครับ
นวดที่นี่นวดสบายมากนอกจากแช่น้ำพุร้อนแล้วเนี่ยไปนวดเนี่ย สบายมากนวดมา20 กว่าปีแล้วนะพี่เขาอะ
โอ้หายเมื่อยกันแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวพี่ถ่ายโทษพี่ไปนวดมาคนเดียวเดี๋ยวพี่ถ่ายโทษพี่พาไปดูวิวช่วงเย็นสวยๆดีไหม
โอเค
ที่ไหน
พี่อุบไว้ก่อนยังไม่บอก
ได้
เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันที่นู่นดีกว่า
โอเค ได้ครับ
โอเค
นี่ไงสะพานที่พี่บอกว่ามีจุดชมวิวที่สวย
สวยมากเลยครับ
ใช่เพราะว่าที่นี่เป็นทางเข้าก่อนที่จะไปที่อำเภอสังขละบุรี
สำหรับเที่ยววิถีไทยจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ช่องเขาขาด พิพิธภัณฑ์สถานแห่งความทรงจำและพุน้ำร้อนหินดาดครับ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจรายการเที่ยววิถีไทยนะคะ และสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจรายการเที่ยววิถีไทยเช่นกันค่ะ
ครั้งหน้านะคะเที่ยววิถีไทยจะพาไปที่ไหนนั้นต้องติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนด้วยวิวสวยๆยามเย็นแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
พี่ว่านะถ้าสมมติลงน้ำเนี่ยที่ไหนจะสวยกว่า
<laughs>